แมนยูคู่3แต้ม สวัสดีแล้วกันนะครับมาพบกับนักเตะ .com กันอีกแล้ววันนี้เราก็จะไปวิเคราะห์กันเกมการแข่งขันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในต้องบอกว่าเป็น Monday Night นะครับ เป็นการลงสนามของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สนะครับผมก็ต้องบอกว่า สถิติในการเจอกันนี่เป็นแมนยูที่ทำได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าความพร้อมของ2ทีมแล้วก็ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามแล้วก็รูปแบบ ความน่าจะเป็นของเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับทางด้านแมนยูนี่ต้องบอกว่า ช่วง pre-season อุ่นเครื่องนี่ต้องบอกเน้นสุดๆเลยนะครับเอริกเทนฮากนี่จัด ไปถึง8แมตช์ด้วยกันนะครับผมเตะติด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 กันเลยนะครับเพื่อแบบทดลองอะไรหลายๆอย่างทั้งทีม A ทีม B ทีมเล็กทีมใหญ่นะครับผมก็ต้องบอกว่า นักเตะหลายๆคนนี่ทำผลงานได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ คือดีขึ้นจากในฤดูกาลที่แล้วอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับอย่างโอ้โหอย่างคลาสของกานาโชนี่ก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นทรงดีขึ้นนะครับแล้วก็การจ่ายบอลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่คือเหมือนว่าได้เมสันเมาส์เข้ามาแล้วตัวเองก็อิสระในการทำเกมรุกมากขึ้นก็ทำให้เกมรุกนี่ไหลลื่นมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันว่าแข่งจริงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับทางด้านของลาสมุสฮอยลุนนะครับกองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งดึงมานะครับจากอตาลันตา ยังไม่ฟิตพอ นะครับที่จะลงสนามในวันนี้นะครับก็อดเห็นฟอร์มกันนะครับผม ทางด้านผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของแมนยูนะครับก็มีเป็นทางด้านของโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่นะครับที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานแล้วก็วานบิสซาก้านะครับวารานมาร์ติเนสลุคชอคาเซมิโลเมสันเมาส์นะครับก็กองกลางตัวใหม่เช่นกันบรูโน่ ฟาร์นันเดสแอนโทนี กานาโชแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับผม ส่วนทางด้านวูฟนี่ต้องบอกว่าโอ้โหปัญหาใหญ่เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนตัวกุนซือก่อนหน้าจะเปิดฤดูกาลแค่3วันเองนะครับเพราะว่าทางด้านของ โลเปเตกีนะครับก็ถูกปลดออกไปนะครับเนื่องจากไปบ่นทีมว่าปล่อยผู้เล่นตัวสำคัญสำคัญไปเยอะแล้วก็ซื้อเข้ามาน้อยเหลือเกินนะครับก็ทำให้ทางด้านของ แกรี่โอนิลได้เข้ามารักษาการ นะครับผมแต่ว่าแค่3วันไม่มีเวลาเตรียมทีมแน่นอนนะครับผม ต้องบอกว่าปัญหาวูฟในฤดูกาลที่แล้วก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยนะในเรื่องของแนวรุกนะครับไม่เฉียบคม นะครับแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขด้วยและเพิ่งเปลี่ยนกุนซืออีก3วันผมว่า ครั้งนี้หนักแน่นอนสำหรับวูฟนะฮะมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเป็นโคเซซาซิเมโดนะครับเครกดอสันนะคิวแมน บูเอโนเลมิน่านะครับโจฮอตนูเนสแล้วก็ทางด้านของเปโดเนโต ซาลาเบียแล้วก็มาตุสกุนยานะครับผม แหมต้องบอกว่าการเจอกัน5นัดหลังสุด5เกมหลังสุดนะครับแมนยูชนะไปถึง4และแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่า แมนยูในเกมนี้ก็พร้อมรบกว่าด้วยนะครับความพร้อมนี่มาแน่นเปี้ยเลยนะครับส่วนทางด้านวูฟนี่ก็ อย่างที่บอกนะเพิ่งเปลี่ยนกุนซือแล้วก็ไม่มีเวลาเตรียมทีมขนาดนั้นนะครับก็น่าจะตกเป็นรองแล้วก็เป็นแมนยูที่ เก็บ3แต้มไปได้ในวันนี้แล้วกันนะครับแม้สถิติการเปิดสนามของแมนยูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ